โลม้วนสายไฟอันนี้ผมได้มานานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรสักทีเลย ผมได้รื้อชิ้นส่วนตรงแกนกลางออกไปทำชั้นวางของแล้วครับ ทีนี้มันจะเหลือแผ่นสองแผ่นแบบนี้ครับ ก่อนจะเอาไปใช้ประโยชน์ต้องมาเคลียร์ปลายตะปูตรงนี้ก่อนครับ เคลียร์ปลายตะปูเสร็จก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันครับ ไปได้เหล็กกลม 2 นิ้วครึ่งมา มันน่าจะเป็นเสาของจานรับสัญญาณดาวเทียม แต่ว่ามันยาวเกินไปครับ ก็เลยมาตัดออกแล้วเชื่อมเพจติดเข้าไปใหม่ครับ เพจของผมก็ทำจากสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เก่า ตรงช่วงวงของสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เก่ามันจะเข้าพอดีกับเหล็ก 2 นิ้วครึ่งเลยนะครับ เชื่อมแผ่นเพจเสร็จก็จะมาเจาะฝังพุกยึดกับฐานนี้เลยครับ ฐานตัวนี้ก็เป็นฐานของโรงเรือนบอนสีเก่า คือบอนสีมันก็ไม่มีกระแสแล้วครับ จากต้นละ 1,500 ต้นละ 5-6 พันก็มีคนซื้อนะครับ สมัยนั้น ผมจะใช้พุกเหล็ก 1 หุนครึ่งนะครับ หรือว่า 10 มิลนั่นแหละ มันจะเข้าพอดีกับรูสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เลยครับ ติดตั้งฐานเสาเสร็จก็เอาท็อปขึ้นมาวางได้เลยครับ จัดระยะระดับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ทำการยึดด้วยสกรูเลยครับ แต่ว่าต้องใช้สว่านเจาะนำก่อนครับ ผมลองใช้สกรูยิงเข้าไปแล้วมันยิงไม่เข้าครับ ไม้ของโลม้วนสายไฟนี่ค่อนข้างแข็งครับ เท่านี้เราก็ได้โต๊ะไว้วางกระป๋อง วางขวด วางแก้วแล้วครับ เนื่องจากมันเป็นขาของจานรับสัญญาณดาวเทียม มันเลยสามารถปรับองศาได้ด้วย แล้วผมก็ไม่ได้ตัดกลไกตรงนี้ออกด้วย เผื่อถ้าวันไหนนั่งกินน้ำลำไยแล้วเกิดไม่พอใจกันขึ้นมาก็ปรับให้มันกลายเป็นโพเดียม เพื่อใช้วางสคริปต์อภิปรายไม่ไว้วางใจกันได้เลยครับ โอ้ แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ